สวัสดีครับ อ่ะ มาดูนะครับสำหรับ Huawei นะครับ อ่า ปลดล็อกผ่านหน้าจอนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เครื่องก็จะมาติดหน้าเมลนะครับ
ของมันก่อนนะของแพง
เป็น Huawei Tab เอ็ม สาม นะครับ รุ่นนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ
ของแพงก็จองต้องเอามา
โอ้โห
แบบนี้เลยนะครับ
คืออะไร
วิธีการปลดล็อกนะครับ
ทำไม่ทำมาแล้วแต่
หิวได้อ้ายน้องก็หิวกันเนี่ย
เราจะปลดผ่านตัวโปรแกรมนะครับ Chimera Pro นะฮะ
ผมบ่ได้กินข้าวออกมาเลย
เป็นหน้าตาของตัวโปรแกรมเป็นอย่างนี้นะครับ
ฝึก ให้ตัวนี้ไปไหนก็บอกให้
เป็นแบบนี้นะฮะ ตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับ
แล้วแต่รุ่นเลย
จากนั้นนะครับ
ไอโฟนก็มีก็รุ่นไหน
ปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องรอเลยนะครับ
อยู่ที่จอแท้ไม่แท้
ปิดเครื่องครับ
แล้วแต่รุ่นนะ
อืม
บอกเขาว่านารินเอามาให้แล้วนี่
แบตอ้ายก็ไปใส่บ่
จะทำหรือไม่ทำ
จากนั้นให้เรานะครับกดปุ่มนะครับ
ไม่ทำไม่ต้องแกะ
ลดเสียงนะครับ ลดเสียงค้างไว้นะครับ ลดเสียง แล้วก็เสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปนะครับเพื่อที่จะเข้าหน้า
ซื้อจอมาเลยพี่
Fast Boot Fast Boot Mode นะครับ
ซื้อจอมาเลย ครับ
E ห้าพัทใช่ไหม
ซื้อจอมาเลยพี่
E ห้าพัทถูกต้อง
เจ็ดเจ็ดพามพี่สีขาว
E
อ่ะ ถ้าอย่างนี้ไม่เข้านะครับ
ครับ
ถ้าอย่างนี้ไม่เข้า
พี่ผิดทาง
ขาวใสกับพอมันเอาดีใจ
อ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ รอเครื่องบูตขึ้นมาใหม่ก่อน
อืมพี่ไม่ได้ใช้นานแล้วนะ
เนี่ยมันจะดูข้าวมันได้ปะ
จะเข้าหน้าอัปเกรดโหมดนะครับ ให้กดสามปุ่มนะครับ น่าจะไปโดนปุ่มเปิดเครื่องด้วยนะครับเมื่อกี้
เอานี่มาพี่ติดให้ไปไปเอาแบตให้พี่มา
ไป แบตอะไรอ่ะ
ต่อสายไว้เลยนะครับ
อีห้าพัท
แล้วก็ค่อยกดสามปุ่มให้เครื่องดับ แล้วก็ค่อย
จางใช่ปะ
ค้างไว้เฉพาะปุ่มนี้ โอเค เดี๋ยวให้มันปิดเครื่องไปก่อน
เอาร้านนู้นใช่ไหม
มันมีร้านเดียวนะ เอาตัวอย่างแบตไปด้วย ไม่วางก็ถือไว้ ถือไว้เถอะถือไว้ค้างไว้ข้างบนเลย
ถือไว้เดินออกมา
ถือไว้ไม่ว่าหรอก
กดสามปุ่มให้เครื่องบูตขึ้นมาใหม่ก่อนนะครับ
หนู เดินไปเอาแล้วอ่ะ พี่เดี๋ยวซื้อแบตมาเองได้ไหม
ปาน
ซื้อมาเลยจะซื้อมาเลยก็ได้
เอาเครื่องไปบ้าง
ไป
ร้านไหนมันหลอก ร้านไม่ซอย
เป็นไงจางวะ
ค่ะ
โทรหามันเลย
เอายังไง
เอาลูกค้าจะซื้อแบบเอง
อืม
เดี๋ยวมันก็ไปซื้อมาซ้ำกัน
ดีเด้ทั่วอยู่นี่ มันบ่รับหรอกมันบ่ค่อยรับสาย
เอาจอไปหลอกร้านไหนมันมาหลอก
ปิดเครื่องไปก่อนนะครับ
เอ้ ตู้กระจกก็ได้
บ่รับ
ต้องเอาเครื่องไว้นำเลย
โทรเข้าร้านเลย
เครื่องไงมันบ่
เอาเครื่องไว้เอาลอง
อืม อ่ะ จากนั้นนะครับ ให้เรานะครับ กดลดเสียงนะครับ กดปุ่มลดเสียงแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อสาย ยู เอส บี เข้าไป
ลูกค้าไม่เอาแล้วเดินกลับมาเลย
อ่ะแบบนี้นะครับ ตอนนี้ได้หน้า Fast Boot Mode จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะตัวโปรแกรม Chimera นะครับ พอเราเข้าหน้าปุ๊บนะครับ เขาจะวิ่งหาเครื่องให้เราเลยนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นเลือกที่คำสั่งนะครับ Frp Huawei ตรงนี้นะครับ บรรทัดที่อ่าบรรทัดที่สองนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นคำสั่ง remove นะครับ Frp Fastboot นะครับ กดเลยนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำงานเอง มีแค่นี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวโปรแกรมก็ จะ ล้างนะครับ แล้ว Gmail ให้เรานะครับ อันนี้หมดหน้าที่แล้วนะครับ ปิดไปได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเอง ตัวเครื่องก็จะ Factory ตัวเองทีหนึ่งนะครับ
อ้าวเนี่ย เหรอ ส่งคนอ้วนอ่ะสรุปคำตอบ M สองสองแจ้งพี่ด้วยนะเอายังไงทำไม่ทำ
คุณอ้วนเขาว่าตกคุณอ้วน
เสร็จแล้วเหรอทำไมเร็วจัง ทำไมเร็วจังวะ
เดี๋ยวรอเครื่องบูตนะครับ เดี๋ยวผมวางไว้ก่อน
ไม่มีใครเลวกว่าพี่แล้ว
เร็ว
เอาเหรอ
ไอ้นี่นี่
อะไรนี่ค่าอะไร
ค่าฟิล์มค่าฟิล์ม
ราคาแรงจ่ายแล้วใช่ไหม
ใส่แล้วอะไรของมึงวะ
ไม่เปลี่ยนนะเอ็ม
ไม่เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนนะบอกเขายังว่านารินเอามาให้แล้ว
บอกแล้ว
ให้เขาไปคุยกับนารินเอาเองนะ
ตัวไหน
เอ็มสองสอง
เอ็ม สองสองเอ็มสองสอง
เปลี่ยนจอ
ห้า จี เหรอ
ตัวแพงอ่ะตัว สี่จี มั้ง M นี่ไม่ใช่ A มันมีกี่ G อ่ะ ไม่มั่นใจนะ
สวยงามตามท้องเรื่อง
จอเก่าเหรอ
ครับสวัสดีครับ
จอที่แกะทิ้งใช่ไหม
อะไรนะครับพี่เต้สวัสดีพี่กิตสวัสดีแต่มีงานเย็นวันนี้
ครับสวัสดีครับผมครับ
ตัวไหนก็
อะไรนะจ๊ะ
iPhone iPhone บอกครับ
มีน้ำหูน้ำตาให้เลย
ช่างไอที่ร้านมี iPhone ไหม
คนอะไร
มี iPhone อะไรล่ะก็พูดสิที่ไม่ใช่
มี iPhone มี
เอส อี อ่ะ
ราคาไม่แพงมากมีอะไร
เอาสักเท่าไหร่ล่ะต้องถามก่อนให้เขาตั้งราคา
เอาราคาจะประมาณเท่าไหร่ครับ มีมีกี่พันบ้าง
หกเอสพัทได้ไหม
หก S พัทหก S พัท
สามสอง
หก S พัทสามสองกี่บาท
ขายหน้าตู้สี่พันห้า แต่ถ้าเกิดเอาก็เดี๋ยว
บอ มีตัวเล็กไหมตัว
เล็กกว่านั้นอีกเหรอ
แล้วก็แล้วก็อีก
อ่า ไม่ไม่เล็กหมายถึงว่าหน้ามันเล็กอะไม่เอาพัดอะ
มี เอส อี กันที่ เอส อี อ่ะ
ไม่เอาพาร์ทก็เอาดีๆหน่อย
เอส อี
เอส อี ตัวเล็กเลยอ่ะ เอส อี หนึ่งอ่ะ
เอส อี หนึ่ง
เอาไปอยู่
บ่น้อยบ่รู้
ตัวนิดเดียวตัวเท่า ห้า เอส อ่ะ
เอสธรรมดา
ไม่มีเจ็ดไม่มีนะ
อืม
เจ็ดพัทเจ็ดพัทวันนั้นส่งไปชาร์จให้ตัวหนึ่ง
อ้ายมีเครื่องหยังอยู่บ่ครับ
นะ
บ่มีหยังว่าซั้นมีแต่เครื่อง Android นี่แหล้วเรากำลังประกอบอยู่
ผู้ใดอยู่ไหน
พวก vivo Oppo พวกนี้แหล้วครับ Samsung มีบ่อ้าย
นี่
ฮะ
นี่
Samsung ก็มีครับ มีหลายอยู่นี่เรากำลังเฮ็ดอยู่ เรากำลัง อยู่ร้านผมนี่แหละเข้ามาตอนนี้มาเลือกเอาเลยนี่ว่าสิเอาตัวใดเลือกแล้วก็เปลี่ยนจอแล้วก็ใช้ได้เลยนี่ นี่เรากำลังประกอบเครื่องขายอยู่เต็มหนึ่งนี่ iPhone บวก
ตามได้ซื้อหนังมานะ
iPhone ก็บ่มีแล้วครับตอนนี้
คนสุพรรณมาแล้ว ซื้อหนังมาแพ็คหนึ่ง
เออบอกว่าเขาจะรู้ภาพไปสั่ง
หก S พัทครับ บ่เกินสามสี่พันมั้งครับ
ไปสั่งเซเว่นกับโซดา
โอ้ย
เมื่อแห้ง
iPhone หกบ่
ใช่ เมื่อแห้ง
นี่เป็นยังขาอ่อนแต่ว่า
อันใด
อืม สาวหอมนะ
iPhone iPhone นำผมก็มีอยู่เดะคันบ่ซื้อบอร์ดลงเอา
ตีนเขาใหญ่
บ่ต้องสแกนนิ้วอิหยังได้บ่ล่ะ
โอ้ยเจ็บเข่า
ว่าจัดมาวะถามเลย
เตียงมันแข็งบ่ว่าเจ็บเข่า อืม
ได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเบิ่งก่อนว่ามันแบะไอ้บอร์ดเขามีบ่เดี๋ยวผมหาเบิ่งเครื่องก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมโทรกลับไป
แม่มา
อ่าๆเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเครื่องก่อน ครับครับครับผม
ถามว่า ที่ ที่ร้าน มีรายเดือน มีบอกทางไง
อืมว่า อืม
กินแนว
ยังไม่ได้ดูเลย
นี่แต่งงานยังไง
แป๊บนึง
อันนี้ของบอร์ด แค่นั้นเลย เออนี่ อันนี้เครื่องมันตกน้ำมามันน้ำยา แกะล้างแล้ว แต่ยังบ่เกลี้ยงปานใด แค่นั้นแหละอันนี้บอส
ยังไงเปลี่ยนบอร์ด
อืมแค่เป็นบอสแค่นั้น
นั่นเป็นบอดบอดเอามาเบิดนี่บอดเฮียร้องข้างจงนงนี่
ไอ้มีจักตัวไอ้
เป็นหยัง
มีจักตัว
เจ็ดเจ็ดโปก็มีของเขาส่ง
บ่เดี๋ยวสิเพิ่นสิเข้ามาซื้อนะนะเพิ่นบ่มีเครื่องใช้
เอาเจ็ดเจ็ดโปก็ได้
เจเจ็ดโปรจอมันแตกง่ายบ่เอา
ดูที่คนใส่ดอกเว้ยหามก็ได้ เก็บพี่มันโจ๊กจะตาย
ไปเครื่องมาใหม่นะเสียงานบ่พอ
ไอ้ตอนนี้ไอ้แกบอดออกบ่ไปเจ็ดนะไอ้อยู่ไหนมันนี่แก
ใช่บอส
เจ็ดแปด บอดแกมายัง
แก้ฝาหลัง แก้ฝาหลังอันนี้แหละ
อยากไปเปลี่ยนบอส บอสที่เขาฝากไว้
แล้วก็บอกแกะจอมาไหม
กล้าแกเจ้าเป็นคนแกะนี่นะจอย <laughs> เครื่องนี้เจ้าเป็นคนเฮ็ดคนเดียวเลยนี่
ใส่กาวบักหลาย
ตู้ชาร์จเสียเลยนี่ พี่บอกมาปลดล็อกเสียเลย
หึ
เรามามาปลดล็อกตู้ชาร์จเขาเสีย
รถนะมันทรงเดียวตัวเดียวกันบ่กับตัวนี้
ต้องไปสิเป็นฮอตแม่นบ่ฮอตสิบแม่นบ่
เบิ่งข้างหลังมันดู
แม่นละฮอตสิบแล้วนี่ แม่นบ่
เอายืมตัวนี้ไปก่อนก็ได้
ฮะ
ยืมตัวตัวนี้ใส่ก่อน อันนี้เรา
เขามาเฮ็ดสมัยเด้อนี่โอ้ยเนาะ อิหยังของเราวะจำบ่ได้แม่นบ่กดรหัสไปก่อน <laughs> สูตรได้วะ
อืม เอาอันนี้จอตัวนี้ เปลี่ยนให้แล้วก็ได้เอา เก็บตังค์เราเพิ่ม
มาถามเราซะก่อนบ่
เพราะเราบ่อยากรู้
จากนั้นนะครับเครื่องก็จะเข้าหน้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็เลื่อนไปเลยนะครับ skip ข้ามไปเลยนะครับ Wi-Fi นะครับ Set new no thanks skip ไปเลยโอเค no not now นะครับ skip อ่ะเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณครับ